ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นะครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในเนื้อหาเรื่องต่อไป ในวันนี้ก็คือเรื่องของ <coughs> สัญลักษณ์ของชาติไทยนะครับ ว่า ชาติไทยเราเนี่ยนะครับมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูนะครับจะพาน้องๆนะครับ ไปเรียนรู้กับ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆศึกษาให้ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าสัญลักษณ์เนี่ยนะครับของชาติไทยมันมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวน้องๆดูจบเสร็จนะครับ คุณครูจะมีนะครับไปงาน นะครับ ที่น้องๆได้ศึกษาจากคลิป นะครับและทำใบงานมาส่งคุณครูด้วย นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มารับชมรับฟังกันเลย
สัญลักษณ์ของธงชาติไทย สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทยกัน น้องๆ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์สามสีคืออะไร ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ที่ห้องเรียนครูการดา จะมีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศดีนะคะ ไหนครูลองทดสอบความรู้นักเรียนก่อนเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า ฝึกความช่างสังเกตกัน มีใครตอบได้ไหมคะ ว่าธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสีค่ะ และมีสีอะไรบ้างคะ ใครรู้บ้าง
สีแดง สีขาว สีน้ำเงินครับ
เก่งมากค่ะ แล้วความหมายทั้งสามสีล่ะคะ มีใครทราบหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูมีคำตอบมาบอก
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ สีต่างๆ บนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือสีแดงนั้นหมายถึง ชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
ช่วงนี้ชี้แนะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็น5แถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
นักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะ ที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่า ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หนูเคยได้ยินค่ะ
ผมก็เคยได้ยินในทีวีครับ
และพลอยกับเบิ้มรู้หรือเปล่าว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
ที่รุ่นพี่หรือนักพากย์กล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาติก็เพื่อให้นักเรียนทุกคน เกิดความภาคภูมิใจ ว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครและระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะ
นักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเรานั้นมีประวัติที่ยาวนาน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ อีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะ นักเรียนคะ เรียนเรื่องสีของธงชาติไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไร อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยกันไว้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวนะครับเป็นไงกันบ้างครับน้องๆนะครับที่น้องๆได้ นะครับไปชม นะครับไปชมมาแล้วว่า นะครับ สัญลักษณ์นะครับของชาติไทย นะครับมีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็น้องๆอย่าลืมนะครับน้องอย่าลืม นะครับน้องอย่าลืม นะฮะ <coughs> ไปทำงานนะครับที่คุณครู นะครับได้ นะครับ ให้ไปนะครับแจกกับนักเรียนไปนะครับแล้วก็เอามาส่งในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอจบนะครับการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ